สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ คลิปนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกม Dead Ahead Warfare กันอีกเช่นเคยสำหรับ อี พี ที่ สาม นะฮะ ซึ่ง อี พี นี้เราก็จะไปลุยกันต่อนะฮะ ซึ่งเรามาดูกันดีกว่าว่าเราสามารถอัปเกรดตัวละครอะไรได้เพิ่มนะฮะ ซึ่งจากคลิปที่แล้วนะมีคนบอกว่าตัวนี้นะฮะเป็นตัวที่ตีแรงนะฮะ ก็ถือว่าดีนะ ถือว่าดี โอเคเรามาลองอันนี้อัพได้นะ เดี๋ยวอัพตัวนี้ไว้ก็แล้วกันเพราะว่าเป็นตัวที่ราคาถูกแล้วก็ตีแรง อัพไว้สักหน่อย โอเค จาก damage เก้าสิบ เก้าสิบสี่ เอช พี จาก สองร้อยเจ็ดสิบ เป็น สองร้อยแปดสิบเอ็ด นะฮะ โอเค น่าจะไม่มีแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูด่านถัดไปเลยดีกว่านะ ภารกิจที่ แปด ระดับง่ายนะฮะ โอเค ไปกันเลย อ่า โอเค เรามาถึงด่านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อุ้ย อุ้ย ผีผุดนะฮะ มีผีผุดมาด้วยนะฮะ ส่งออกไปก่อนนะหนึ่งคน เฮ้ย โอ้ เฮ้ยเย่ เฮ้ย มี เอ้ย ทำไมมันง่ายจัง ออกไปก่อนนะฮะ อ่า ว่าง เรียบร้อยครับ สวย เอามือปืน ตัว อุ้ย มือปืนได้แหวนด้วยนะฮะ โหดครับแบบนี้ เฮ้ย ด่านนี้มันจะง่ายเกินไปเปล่า เฮ้ย มันจะง่ายเกินไปเปล่า พี่บ่าว เรียบร้อย โอ้โห โคตรง่าย ง่ายกว่าด่านอื่นเยอะเลย โอเค รถบัส เอ่อ เลือดเต็มนะฮะ เรียบร้อย เราไปด่านถัดไปเลยอย่างรวดเร็วนะฮะ โอเค ผ่านมาอย่างง่ายดายนะฮะ เปิดแมปนะฮะ เอ้ย มีอะไรด้วย แรงใหม่นะฮะ ได้กล่องพยาบาล โอเค ได้ของมาเต็มเลยนะฮะ ดูวิดีโอได้นะฮะ เพื่อรับของ แต่เรายังไม่สนใจนะฮะ มีเปิดกล่องนะฮะ ทาสนะฮะ โอเค รับของกันนิดนึง เอ้ย มีกุญแจด้วย กุญแจนี้ทำอะไรได้ โอเค รับของสักนิดนึงนะฮะ ได้เหรียญสีม่วงนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยดีกว่านะฮะ ภารกิจที่ เก้า นะฮะ ระดับง่าย โอเค ไปกันเลยนะฮะ เรามาอยู่กับด่านที่ เก้า แล้วนะฮะ ดูซิว่าด่านนี้จะเจอกับอะไรนะฮะ อุ้ย มีนกด้วย อ่ะ กดนกแล้วไล่นกได้ด้วย เฮ้ย โอ้ อยู่ดีๆก็คิดติเข้า เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวพวกแก เกินไปเปล่า เฮ้ย มีผีพุ่ง เฮ้ย เอาแล้ว ยิงช่วยหน่อยลง เดี๋ยววางไว้ประมาณ ไม่โดนด้วยนะประเด็น อ่า ยื้อไปก่อนนะ ยื้อไปก่อน น่าจะได้ใช้ขวดแล้วมั้ย ปลดล็อกภารกิจด้วย โอเค เอามือปืนออกมา เอาตัวนี้ออกมา ตัวโหดของนี่ไง เออตีแรงว่ะ ตี ตี นี่ไงสวยงาม เอาไปอีกครับ เออ สวยงาม เอามาอีกครับ มือปืน มือปืน เอ้ย อันนี้มือประแจ ใช่ไหม เขาเรียกว่ามือประแจปะ มืออะไรก็ช่างนะฮะ เราเรียกมาหมดนะฮะ สวย โคตรตีแรง อุ้ยได้เงินมาฟรีด้วยนะฮะ เราเก็บไว้ก่อนนะ เราต้องการมือปืนนะฮะ เฮ้ย มีตัวนี้ด้วยคืออะไรอ่ะ ตอนนี้ฉันสามารถใช้ Metal Gun ได้ ปืนอะไรอ่ะ ลองกดใช้สิ โอ้โห โคตรจะดี เฮ้ย พี่ เอาตัวนี้ไปกิน ฟาดทีหนึ่งครั้งแรกนะ damage แรงมาก วางไปไม่โดนใครเลยนะ โอ้โห พี่มือปืนเรา เฮ้ย งานยากอยู่นะตานี้ ยากอยู่นะ เอามือปืนออกไป เออ ช่วยกันนิดนึง โอเค ระหว่างรอมือปืนออกมา อืม เร็ว มือปืน มือปืนโคตรคูลดาวน์นาน อ่ะ ออกไป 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 มีอะไรก็ออกไปให้หมด โอเค อุ้ย มีบอส Ready up a big wave of zombie มีเวฟใหญ่กำลังมานะฮะ เหมือนน่าจะเป็นการเอาชีวิตรอดใช่ไหม เออ มีมือปืนสอง สวยงาม เฮ้ย มาจากไหนเนี่ยพวกนี้ เหมือนจะเป็นการเอาชีวิตรอดนะฮะ ไม่ได้มีฐานแต่อย่างใด เอ้ย แรงแรงแรง เอาตัวนี้ เออ ได้เลือดมาด้วย เลือด ตอนนี้ เก้าสิบห้า แล้วนะฮะ อ่ะ ออกไปก่อน เออ ยิง อุ้ย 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 ยิง โหดเกิน อ่า เรา อันนี้ใช้ถังน้ำมันไปก็แล้วกัน เพราะถังน้ำมันเรามีเยอะนะฮะ โอ้โห โหดเกินด่านนี้ อ้าว โอเค เอาไปเสิร์ฟสักหนึ่งตัว โอเค ตีไปนะฮะ โอ้ที่ damage ละร้อยโคตรจะแรง เอ้ย เอาตัวนี้ออกไป เออ แรง เอ้ย เดี๋ยว ทำไร อืม ยิงไปนะฮะ ลุง ยิงหน่อย ถ้ามีลุงเยอะๆนี่ก็น่าจะดี โอเค เอาตัวนี้ออกไปก่อน เอาออกไปช่วยสักนิดนึง ถือว่าโหดอยู่นะด่านที่เก้าเนี่ย ใครว่าไม่โหดนะฮะ คือเหมือนจะได้เปรียบ แต่ก็เสียเปรียบ ถังน้ำมันก็เล็งยากเกิน โอเค อ่ะมันลุกมาอีกแล้ว ลุกมาทำไมเนี่ย เออ จัดการไป นี่ไงฮะ เออ ต้องลงหัวนะฮะ อู โอเค ตี ตี เหมือนตัวซอมบี้ที่เป็น อันนี้มันจะอึดเนาะ เอ้ย มาจากไหนเนี่ย โอเค ออกมา โอเค เออ อ๋อ นี่ไง นี่ไง เร็ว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  ออกตัวแท้งไปนิดนึง อ่า จบอย่างรวดเร็ว เอ้ย ทำไมมันง่ายรอบนี้ รอบนี้ง่ายนะฮะ เออ แปลกแปลกแปลก ด่านนี้แปลกนะฮะ เมื่อกี้ทำไมมันยาก แล้วตานี้ทำไมมันง่ายอะ โอเค ผมว่าต้องอัปเกรดแล้วล่ะ เฮ้ย มีตัวใหม่ด้วย เป็นอะไรอะ เปเปอร์ มือปืนสาว สาย support นะฮะ โอเค มาดูกันดีกว่าเราสามารถอัปเกรดอะไรบ้าง อันนี้ก็อัปเกรดได้ใช่ไหม เดี๋ยวเราต้องอัปเกรดตัวนี้สักหน่อยนะ ตัวยิงไกลตัวเดียวในเกมนี้ตอนนี้ อะไรอ่ะ เขาบอกว่ารถบัสต้องเลเวลสี่ รถบัสต้องเลเวลสี่ใช่ไหม ได้ครับ ไป จัดไป เรามีเงินเยอะนะฮะ เอาตัว ผมว่าตัวนี้โหดนะ ตัวนี้โหด ตัวนี้โหด อัพไปเลยครับ เป็นตัวที่ตีแรง ใช่ ส่วนตัวนี้น่าจะเป็นสายแทงค์นะฮะ ใช่ใช่ใช่ สายแทงค์เพราะว่า เอช พี เยอะกว่า อ่า โอเค เอาให้เขาสักนิดนึงจาก ห้าร้อยสี่สิบ เป็น ห้าร้อยหกสิบสาม เยอะมาก อัพไปอีกครับ เป็น ห้าร้อยแปดสิบหก เยอะมาก โอเค เราไปด่านที่สามนะฮะ เดี๋ยวเอาด่านที่สามเป็นด่านสุดท้ายก็แล้วกันนะ ก็เราก็จะเล่นไปทีละสามด่าน สามด่านนะฮะ มาดูด่าน อุ๊ย อันนี้ภารกิจที่สิบสอง อันนี้ภารกิจที่สิบ โอเค ไป โอเค เรามาถึงด่านที่สิบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเค ส่งอันนี้ไปดูนะฮะ กดนกไปนกก็หนีนะฮะ ฟาด ฟาด เก้าสิบแปด นะ damage โอเค โอเค เอาตัวถือประแจไปสักนิดนึงนะ เดี๋ยวโหล เราหวังพึ่งอะไรได้กับไอ้ถังอันนี้ไหม อุ้ย ตีเป็น splash damage โคตรดี อ่า วันนี้ไปแทงให้นิดนึง นี่ไง ให้มันเข้ามาใกล้ๆ ตี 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 เออ ตี โอ้ โอเค เอาตัวนี้ไปดูซิว่าตัวนี้ทำอะไรได้ ยิงปืนครับ อุ้ย รัว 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 อ๋อ ปืนสั้นเนาะ ปืนสั้นมันก็เลยยิงรัว แต่ damage ไม่ค่อยจะแรงเท่าไหร่ เออ เอาถังอันนี้แทงหน่อย อุ้ย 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 โอ้ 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 เอ้า อุ้ย อุ้ย เตะได้ เป็นตัวที่เตะได้ เอาตัวนี้ไปแทง เอาตัวนี้ไปแทง เออ แล้วเอานี้ตัวนี้ไปเสริม เออ สวย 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 เอาตัวนี้มา ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป เออ ช่วยกัน ช่วยกัน เอาตัวแทงไปอีกนะฮะ สวย เอาตัวยิงปืนมาช่วยอีก เออ เออ โอ้ เดี๋ยวรอ เออ สี่ร้อยนะฮะ มันอัพเกรดถังได้ไหม เอาตัวนี้มาอีกนะฮะ เดี๋ยวเอานี้ออกไปช่วยด้วยนะ ตัวนี้มันวิ่งเร็วนะฮะ ถึงจะเลือดไม่เยอะแต่วิ่งเร็ว ทำให้มันสามารถที่จะซับทันนะฮะ สวย นี่แหละ ไอตัวนี้แหละมันอึด โอ้ โอ้ โอ้โห อืม เฮ้ย มันจะอืดเกินไป อืดเกินไปแล้วแก เดี๋ยวเอานี้เอาไว้เป็นคีย์หลักของเรานะฮะ มันแต่ว่ามันน่าจะเอาไว้เคลียร์ อ่ะ งั้นเราใช้ไปเลยก็แล้วกัน จะได้เคลียร์เลือดตรงนี้ โอเค ยิงไป อ่ะ ส่งตัวแทงไปนิดนึง โอเค ถือว่าน่าจะเข้าใกล้ได้ขึ้นเยอะเลยตอนนี้ อ๋อ ติดถัง นี่ไง โคตรจะแรง อุ้ย มีเวฟใหญ่จะมา เร็ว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  เออ สวยงาม เดี๋ยวรอดูฉากนี้นะฮะ ไป จากนั้นก็ เออ โดนตัวหนึ่ง <laughs> โอเค ก็ ผ่านไปอย่างรวดเร็วสำหรับด่านที่สิบ มันเร็วไปไหม หรือมันช้าเกินไป ผมว่าน่าจะช้านะฮะ ไม่ได้เร็วมากเท่าไหร่ โอเค ก็เปิดแผนที่เยอะขึ้นนะฮะ ตอนนี้ก็เราจะไปทีละสามด่านนะฮะ แล้วก็ตอนนี้ บอกไว้ก่อนว่าผมก็มาอยู่หอพักที่มหาลัยนะฮะ ดังนั้นคลิปอาจจะลงช้าหน่อยๆนะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันสำหรับเกม Dead Ahead Warfare นะฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ และก็ แล้วก็ผมสงสัยตัว นี้นะฮะ ว่ามันเก่งไหมนะ มันต่างจากตัวนี้ยังไงนะ ทุกคนก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ หรือใครมีเทคนิค อะไรเกี่ยวกับเกมนี้นะ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้ด้วยเช่นกันนะฮะ โอเคฮะ งั้นก็ประมาณนี้นะสำหรับเกมนี้นะฮะ งั้นผมขอตัวลาไปก่อนนะสำหรับคลิปนี้